อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊เลยผมกันธนิกนะครับ วันนี้ก็จะไปเล่นเป็นลิงกันนะทุกคน เล่นเป็นลิงนี่ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันคือตัวอะไรนะ ที่เขาบอกว่าแต่ใบ้ว่าเป็นฝ่ายฆาตกรครับ นี่ วันนี้เราจะไปเล่นเป็นซุนหงอคงกันนะทุกคน นี่ซุนหงอคง นี่ถ้วยเป็นถ้วยได้ประมาณ8นะ ก็ ผมก็ มีบัตรประมาณ1นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ไอเทมดูตรงนี้ได้ครับ นี่ไงซุนหงอคงมี1นะครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเล่น อยากให้ดูมาดู rank ผมหน่อยนะครับ นี่ผมยังอยู่ master ระดับ3อยู่เลย ก็แพ้ไปยาวยาวมากนี่ครับ เป็นลูกเรือบ้างตัวแฝงบ้างมีครับ เนี่ย ก็ไปสลับสลับอยู่ตรงระดับ master ระดับ4แล้วก็ระดับ3เมื่อไหร่ผมจะขึ้น Conqueror สักที ก็วันนี้มาเล่นซุนหงอคงดีกว่า เล่นเป็นสุ่มบทบาทดีกว่านะ โอเค ซุนหงอคงนี่เจอแล้ว ไปครับ ก็ตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ซุนหงอคง2คะแนนนะ ก็จัดไปครับซุนหงอคง
These fools won't know what hit 'em.
โอเคซุนหงอคงได้เป็น ไปเลยศพเพียบปอเป็นพัดลมเรียบร้อยโหวตไปแล้ว คือแนะนำว่าต้องปิดไมค์นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะโหวตใครกันนะ ผมได้เป็นซุนหงอคง นี่ <laughs> ซุนหงอคง โอ้มี hunter ด้วย เพื่อนผมนี่ก็ชอบตามผมนะ ทุกคนโหวตสีน้ำเงิน งง ไม่ได้รวย ครับ ไม่ได้เอาบัตรซุนหงอคงมาด้วย <laughs> อ้าวแดงกับเหลืองโหวตนะครับ ได้เดี๋ยว2ตัวนี้เดี๋ยวจะเจอกัน ซุนหงอคงได้เลย นี่มันมีการปล่อยร่างโคลนด้วยนะแต่เดี๋ยวเราลองปล่อยร่างโคลนมาบ้างดีกว่าครับ เหลือแค่นักต้มตุ๋น sniper แล้วก็แบ็คแจ็คนะที่ไม่มีคนเลือกนะ มีแค่ซุนหงอคง2คนนะที่มีที่คนเลือกนะ ปล่อยร่างเลย แล้วเดี๋ยวเราฆ่าเลยครับ อ้าว เพื่อนเราเปิดไฟ มีคนดูกล้องด้วย ไปเลยศพ <laughs> เรียบร้อยโหวตไปแล้วให้เดี๋ยวนะเหลืองก็โหวตผมนี่นะ เพื่อนไม่ป่าดเลยเฮ้ย ซุนหงอคง ไม่รู้นะว่าแดงกับเหลืองจะโหวตผมอีกแล้ว คำถามเหมือนเดิม อีกแล้ว บอกว่าไม่ได้รวย แม้จะเป็นผู้เล่นดาวเด่น อ้าวรอบนี้ขาวโหวตผม แล้วม่วงก็โหวตน้ำตาล แล้วเพื่อนก็ไม่ยอมปาดสักทีต้องให้ผมมาปาดอยู่เรื่อยเลย ซาโบตาเรียบร้อย มีนายอำเภอด้วยนะครับกลัวนายอำเภอตัวเดียว เอ้า เอ้า เรียบร้อยเป็นศพ <laughs> โอ้ ปาดซะดีครับ เดี๋ยวไปขวางไปขวางก่อน ไปไหนดี นี่มาตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ รอสักแป๊บหนึ่ง เวลโหวตเรียบร้อย <laughs> โหวตศพสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินน่าสงสัย มาสงสัยผมทำไม เดี๋ยวนะ ไม่ เอาคำถามเหมือนเดิม <laughs> แดงวางเพลิงชัวร์ครับ แดงวางเพลิง เดี๋ยวเราไปปาดสามสีนี้เลย ไปฆ่าสามสีนี้กันดีกว่า ไปปาดม่วงเขียวส้มก็น่าจะจบ เหมือนเดิม แต่เราไปรอปาดดีกว่า เนี่ย skill ผมน่าสงสัยเหมือนกันนะครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยน่าจะไม่เนียนหรอก ผมว่า คือปาดแต่อย่างไม่ได้ธรรมดาครับ นอนอยู่ข้างศพเรียบร้อยจบเกม ง่ายๆครับ คราวนี้ ง่ายๆเลย นี่ครับโหวตไปแล้ว <laughs>
Hiya! Victory! Join me in the Peach Banquet.
อ๋อ เหลืองวางเพลิงนะครับ
Space crew can come.
แดงเป็นลูกเรือ
Not gluttony or gold, though.
อ้าวแล้วครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซุนหงอคงในวันนี้แม้ว่าจะโดนลูกเรือโหวตในประมาณหลายรอบนะ แต่อย่างน้อยก็ชนะมาอย่างดีเลย <laughs> แก้เป็นไม่รวยด้วย <laughs> แต่จริงแล้วผมใส่บัตรมาครับผม อ้าวแล้วนะครับผม มันสั้นไปหรือเปล่านะคลิปนี้ แต่ผมว่ามัน8 นาที 25 นะ ผมว่ามันน่าจะสั้นเกินไป เราไปเล่นอีกตาหนึ่งกันดีกว่านะครับ โอเค ไปเล่นกันอีกตาหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาบัตรยังไงเนี่ย บัตรซุนหงอคงอยู่ไหน บัตรซุนหงอคงอยู่ไหน บัตรซุนหงอคงตอนแรก โอเค ไม่มี เดี๋ยวหน้ามันหาบัตรตรงไหนนะ จำไม่ได้ละ สมบัติ ไอเทม ใจเย็นกันนะนี่ใจเย็น มีบัตรตั้งเยอะตั้งแยะ นี่ครับซุนหงอคง แต่จริงๆคือผมยังไม่ ได้แบบใช้ฟันแบบอื่นแบบสุดๆไปเลย รอบนี้ไปผู้เชี่ยวชาญบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวจากยานอวกาศเป็นสุ่มแผนที่ ส่วนใหญ่ใน rank เนี่ยก็ไม่ได้ค่อยลง rank มากเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบแพ้ชนะแพ้ชนะไล่ๆกันไปนะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้น Conqueror สักทีเพราะเนื่องจากแพ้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 ไปเรื่อยๆ เพราะว่า จากระดับเนี่ยก็ยังอยู่ Master ระดับ 3 อยู่เลยนะ แล้วก็ถอยลงมาอีกนิดเดียวก็เข้า Master ระดับ 4 นะ ก็แพ้หลายรอบติดๆนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเค ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวเสียงลดนิดนึงนะ ผู้เชี่ยวชาญนี้ต้องเปิดไมค์นะ ผมแนะนำให้ แต่สุ่มผีปอบไม่ต้องหรอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเปิดไมค์มากเท่าไหร่นะ โอเค ซุนหงอคง โอ้ โอ้ ได้เป็นนะครับซุนหงอคง นี่แบ็คแจ็คก็แม้ว่าจะมีตัวเลือกแต่ว่าเอาซุนหงอคงก่อน เพราะว่า มีคนขอมานะ
What hit 'em?
ขอมา2คนนะ แบ็คแจ็คยังไม่ค่อยมีคนนะ นักต้มตุ๋น sniper ด้วยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย โอ้โห มีจอมโจรรอบนี้ โอ้ แล้วผมจะปาดยังไงล่ะคราวนี้ โอเค เดินย้อนก่อน เอ้า ศพม่วง เอ้า เห็นมีคนเดินไปอยู่ครับ เอ้า เกือบป่าละคราวนี้ แดงว่าไง เอ้า เหลืองว่าดี โอ้ อ๋อ เป็นโคลนนะครับ นึกว่าอะไรนะ นี่มานอนข้างศพม่วงเลย นี่มานอนข้างศพม่วง อ๋อ นี่ร่างโคลนนะ ยังไม่ใช่ร่างจริงนะ ถ้าร่างจริงก็คือต้องเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนแบบนี้เลย <laughs> แต่ดูก่อนมีไม่มีผีปอบด้วย โอเค โชคดี เอ้า <laughs> กดไล่ตามศพนะครับ <laughs> เรียบร้อย ว่าไงสีเขียว <laughs> ไล่ตามศพไปเรื่อยๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปไล่ตามคนอีกสักนิดนึงดีกว่า อ้าว ไม่มีใครชุบ <laughs> คนไม่สนใจนะครับไปไหน อ้าว เปลี่ยน sabotage ดีกว่า เอาเรียบร้อย ปล่อยร่างคนไปก่อน ตบโหวตไปแล้ว โหตายเพียบเลย
Why
สุดยอดโหวตน้ำตาลไปก่อนเลย ไม่แน่อาจมีฮันนี่ก็ได้ครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าฮันนี่มีเกาะใครนะ ถ้าเกิดไปปาดปั๊บ แล้วก็ไปแกล้งร่างคนปั๊บฮันนี่มันจะรู้ทันที อย่าเพิ่งบอกบทตัวเองดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาถามว่าเป็นบทอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องบอกบทเลย โอเคโหวตขาวและเขียวโหวตข้าม งั้นเดี๋ยวไปฆ่าขาวครับตามที่น้ำตาลโหวตไปนะ โอ้ไม่ใช่ด้วย ไม่แน่มีปุ่มไร้สายด้วยครับ ไฟดับ อ้าว ใครแก้ไฟ อ๋อ เขียวนี่เอง เอาปิดประตูก่อน <laughs> ปิดประตูก่อน สวัสดี โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย สวัสดีชม สวัสดี <laughs> อ้าว ฮันนี่เรียบร้อย เว้ย <laughs> โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย อีกคนหนึ่งก็ฆ่าไปแล้วนะครับ
Hiya! Victory! Join me in the Peach Banquet. Space crew can come. Not gluttony or gold, though.
โอ้โห หมอตาย <laughs> สีเหลืองเป็นหมอครับทุกคน แล้วสีชมพูเป็นฮันนี่ แล้วสีเขียวก็เป็น hunter อ้าวแล้วครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับซุนหงอคงวันนี้ <laughs> ไปเนียนเป็นศพแล้วก็นอนข้างศพแล้วก็ให้คนมาตาม <laughs> โอเคนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซุนหงอคงในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ